สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง Revise ครั้งที่ หนึ่ง นะครับ เราจะเอาตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง มาปรับปรุงนะครับ เพื่อให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ เพราะผู้เรียนนะหลายๆ คนถามว่าเราจะปรับปรุงตรงไหนได้บ้างนะครับ วันนี้ผมจะทำให้เห็นเป็นแนวทางนะในการปฏิบัตินะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ถ้าผู้เรียนคนไหนยังไม่ได้ดูนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ จะได้เห็นว่ามันมีการพัฒนาเพิ่มเติมตรงจุดไหนบ้าง ถ้าเรากลับไปดูตัวอย่างเก่าเนี่ยนะครับ เราจะมีการเปิดไม้ที่มีคุณภาพใช่ไหมครับ จุดที่เปิดไม้นะครับ ก็คือการใช้หลักการของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ และหากทิศทางของราคานะครับ เปิดไม้ buy ราคาวิ่งลง เปิดไม้ sell ราคาวิ่งขึ้น เราก็จะมีการแก้ไม้นะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาเพิ่มนะครับ ในจุดที่จะสามารถสร้างกำไรได้ ในกรณีที่เปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งขึ้น เปิดไม้ sell และราคาวิ่งลง บางคนเรียกกลยุทธ์นี้ว่า snowball นะครับ หรือการกินกำไรแบบ follow trend นั่นเองนะครับ หมายความว่าถ้าเปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งขึ้น แทนที่จะปล่อยให้กำไรนะครับ มันวิ่งขึ้นตามระยะทางของราคาใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดไม้เพิ่มนะครับนะครับ โดยใช้ระบบ grid เข้ามานะครับ สร้างระยะ grid ขึ้นมาในการเปิดไม้นะครับ และสร้างระบบ trailing stop ขึ้นมาให้ราคา stop loss เนี่ยวิ่งตามนะครับ จะไม่จำกัดกำไรนะครับนะครับ หมายความว่ายิ่งราคาวิ่งขึ้นไปแรงเท่าไหร่ ก็จะได้กำไรมากเท่านั้นนะครับ ในขณะเดียวกันเปิดไม้ sell ราคาวิ่งลงนะครับ ระบบ trailing stop ก็จะสร้างกำไรนะครับ ยิ่งราคาลงไปแรงเท่าไหร่ ก็จะได้กำไรมากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง และนอกจากกำไรที่มากขึ้นแล้วนะครับจำนวนการออกไม้ก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ ผู้เรียนลองคิดถึงนะครับ ในปกติเราจะมีการเปิดไม้ แล้วก็มีการแก้ไม้ แต่วันนี้นะครับ เรามีการเปิดไม้ มีการแก้ไม้ และเปิดไม้เพิ่มในทิศทางของราคาที่มีกำไรด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเขียน อี เอ ตัวนี้กันอย่างไรนะครับ พัฒนาต่อยอดกันอย่างไรนะครับ
เริ่มต้นนะครับ เรามาดู constant และ variable ของ อี เอ กันก่อนนะครับ วันนี้ผมจะไปไวๆนะครับ เพราะว่าตัวอย่างนี้เนี่ยได้มีการอธิบายไปแล้วในคลิปวิดีโอตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ผู้เรียนท่านใดที่ยังไม่ได้ดูก็กลับไปย้อนดูก่อนนะครับ อี เอ name เก็บชื่อของ อี เอ นะครับ lot เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ Check distance pip เท่ากับ ยี่สิบ อี เอ็ม เอ fast เท่ากับ สาม อี เอ็ม เอ slow เท่ากับ แปด อี เอ็ม เอ สิบ เท่ากับ ห้าสิบ grid distance เท่ากับ สิบ นะครับ lot plus เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง back testing เท่ากับ false นะครับ close pip เท่ากับ แปด max order เท่ากับ ยี่ สิบ Trailing stop เท่ากับ สิบห้า Trailing step เท่ากับ สาม เราจะมีส่วนที่เพิ่มมาก็แค่ trailing stop กับ trailing step เท่านั้นนะครับ ส่วน variable นะครับ grid distance คูณ สอง profit lot bs mode follow trend mode reverse trend ค่าเริ่มต้นเป็น ศูนย์ นะครับ follow trend reverse trend นะครับ data type เป็น string นะครับ ค่าเริ่มต้นคือ off close lot เท่ากับ ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า variable ที่เราเพิ่มเข้ามา constant ที่เราเพิ่มเอามาเนี่ย เราจะเอามาใช้ทำอะไรนะครับ ใน area แรกก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะพิจารณาการเปิดไม้แรก แต่เพื่อไม่ให้ระบบเกิดความซ้ำซ้อนนะครับ ผมจะเปิดทีละฝั่งนะ เปิดไม้ buy นะครับ แล้วก็แก้ไม้ buy กินกำไรไม้ buy จนจบนะครับ ถึงมาพิจารณาเปิดใหม่นะครับ จะถ้าเกิดเปิดไม้ sell มันก็จะแก้ไม้ sell พิอ่ะแล้วก็กินกำไรไม้ sell จนเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะมาพิจารณาเปิดไม้แรกใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าผู้เรียนทำความเข้าใจได้แล้วนะ ผู้เรียนก็สามารถไปพัฒนาเปิดไม้แยกฝั่งกันได้นะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเอาแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่สับสนนะครับ มาดูการพิจารณาการเปิดไม้แรกนะครับ เราใช้บล็อก condition ตรวจเช็คว่าราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบไหมนะครับ และระยะห่างระหว่างราคากับ อี เอ็ม เอ สิบ เนี่ยเกินนะครับ เกินเท่าไหร่ครับ เกิน ยี่สิบ pip ไหมนะครับ ถ้าเกิน ยี่สิบ pip เราก็จะมาดูว่าสัญญาณการเข้า buy เกิดขึ้นหรือยัง ก็คือ อี เอ็ม เอ fast ตัดขึ้น อี เอ็ม เอ slow หรือยังนะครับ ถ้าเกิดแล้วนะครับ เราก็จะเปิดไม้ buy นะครับ ในตัวอย่างนี้เปิดด้วยขนาด ศูนย์จุดหนึ่งห้า ล็อต no stop loss no take profit นะครับ ฝั่ง sell เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าจะเปิดไม้ sell เราก็จะเช็คว่าละครับ ราคานะครับ ปิดของแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่งเนี่ย ยืนอยู่เหนืออะไรครับ อี เอ็ม เอ สิบ ก็คือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ไหมนะครับ และระยะห่างระหว่างราคาปิดของแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง กับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยเกิน ยี่สิบ pip ไหมนะครับ ถ้าเกินนะครับ เราก็จะหาจุดเข้า sell ก็คือ อี เอ็ม เอ ฟ้าตัดลง อี เอ็ม เอ slow หรือยังนะครับ ถ้าตัดลงแล้วนะครับ ก็จะเปิดไม้ sell ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งห้า ล็อต no stop loss no take profit นี่ก็คือเป็นหลักการเดิมเลยนะครับ และหลังจากเปิดไม้แรกแล้วนะครับ เราก็จะไปสั่งการนะครับ ให้โหมด follow trend และโหมด reverse trend ทำงานพร้อมๆกันนะครับ แต่ใครจะทำงานก่อนนี่ก็ขึ้นอยู่กับทิศทางของราคานะครับ ในขณะเดียวกันก็จะเก็บขนาดของการเปิดไม้แรกไว้ในตัวแปร lot bs นะครับ ที่ผมใช้ lot bs เพราะว่าเราเปิดทีละฝั่งใช่ไหมครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเปิดฝั่ง buy หรือเปิดฝั่ง sell นะครับ เราก็ใช้ตัวแปร lot bs ร่วมกันได้เลยนะครับ เมื่อโหมด follow trend เท่ากับ หนึ่ง เห็นไหมครับ เงื่อนไข condition โหมด follow trend เท่ากับ หนึ่ง ก็จะเป็นจริงนะครับ ค่าเริ่มต้นโหมด follow trend เป็น ศูนย์ ใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ทำงาน ค่าเริ่มต้นโหมด reverse trend เป็น ศูนย์ ใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ทำงาน เมื่อมันทำงานแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เรามาดูฉากทัศน์ที่เรียกว่าไม้แรกเปิดไม้ buy นะ If trade buy ก็จะทำงานใช่ไหมครับ If trade buy ทำงาน for each trade ก็จะส่งข้อมูลการเปิดไม้ buy ล่าสุดเนี่ยหนึ่งข้อมูลไปให้ condition ตรวจเช็คว่าราคาปัจจุบันสูงกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหมนะครับ ถ้าราคาปัจจุบันสูงกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้า แสดงว่าได้กำไรใช่ไหมครับ พอได้กำไรเราก็จะกินกำไรเพิ่ม นี่ก็คือส่วนที่เราเพิ่มเข้ามา กินกำไรเพิ่มทุกๆระยะกิจนะครับ ยี่สิบ pip ใช่ไหมครับ เราจะกินกำไรเพิ่มทุกๆระยะกิจเท่าไหร่ครับ สิบ pip นะครับ โทษทีนะครับ ทุกๆ สิบ pip เราก็จะเปิดไม้ buy เพิ่มนะครับ การเปิดไม้ buy เพิ่มทุกๆระยะกิจ สิบ pip เราก็ใช้ formula เห็นไหมครับ สร้างตัวแปร grid distance คูณสองนะครับ และเอา grid distance คูณสองใส่ใน no trade nearby ฝั่ง buy ก็ filter by type เลือก buy นะครับ เมื่อระยะกิจได้ สิบ pip นะครับ ก็จะเปิดไม้ buy นะครับ ฝั่ง follow trend เราก็จะเปิดไม้ด้วยขนาด fix volume พอนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ล็อตไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าไม้แรกเปิดเป็นไม้ sell นะครับ if trade sell ก็จะทำงานนะครับ for each trade ส่งข้อมูลการเปิดไม้ sell ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูลนะครับ condition รับข้อมูลมาเปรียบเทียบว่าราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหมนะครับ ถ้าเปิดไม้ sell ราคาวิ่งลงนะครับ เราก็จะสร้างระยะกิจขนาด สิบ pip โดยการใช้ formula และ no trade nearby นะครับ ฝั่ง sell ก็ filter by type เลือก sell นะครับ อันนี้ผมจะไปไวๆนะครับ เพราะว่าเราคุยกันมาหลายรอบแล้วนะครับ และนะครับเราก็จะเปิดไม้ sell ต่อเนื่องทุกๆระยะกิจ สิบ pip ไปด้วยขนาด ศูนย์จุดหนึ่งห้า ล็อต no stop loss no take profit นั่นเองนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าทิศทางของราคาไปในทาง snowball หรือ follow trend นะครับ เราก็เปิดไม้ใช่ไหมครับ เปิดไม้เสร็จเราต้องไปปิดการทำงานของโหมด reverse trend ทันทีนะครับ วิธีปิดการทำงานก็คือใช้ modify variable นะครับกำหนดโหมด reverse trend เท่ากับ ศูนย์ แค่นี้มันก็จะหยุดการทำงานแล้วนะครับ และแสดงสถานะบนชาร์ตว่าไม้ที่เราเปิดเนี่ยมันเปิดจากโหมด follow trend เราก็เปลี่ยน follow trend จาก off ให้เป็น on นั่นเองนะครับ และเมื่อจำนวนไม้มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สอง นะครับ เราใช้ตัว check trade count มาเป็นการตรวจเช็ค filter by type ทั้งฝั่ง buy หรือฝั่ง sell นะ เราก็จะทำงานฟังก์ชันที่เรียกว่า trailing stop แบบ group of trade ทันทีนะครับ group of trade ตัวนี้นะครับ เราให้ trailing stop นะครับ วิ่งตามราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบห้า pip แล้วก็ trailing step นะครับ มีการขยับเพิ่มทีละ สาม pip นั่นเองนะครับ นี่คือการทำงานที่เราเพิ่มเข้ามาในโหมด follow trend นะครับ ส่วนการทำงานในโหมด reverse trend ก็จะคล้ายๆของเดิมก็คือการแก้ไม้นะครับ ถ้าไม้แรกเปิดไม้ buy if trade buy ก็จะทำงานนะครับ เราก็จะเช็คจำนวนการเปิดไม้ว่าน้อยกว่า max order ก็คือ ยี่สิบ ไม้ไหมนะครับ ถ้า การเปิดไม้แก้ยังไม่เกิน ยี่สิบ ไม้นะครับ for each trade ก็จะส่งข้อมูล การเปิดไม้ buy นะครับ ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูล condition ตรวจเช็คว่าเปิดไม้ buy มาแล้วราคาปัจจุบันต่ำลงไหมนะครับ ถ้าต่ำลงก็จะแก้ไม้โดยการสร้างระยะ grid ขนาด สิบ pip ขึ้นมาใช่ไหมครับ โดยใช้บล็อก formula สร้าง grid distance คูณ สอง เอาไปใส่ใน no trade nearby ฝั่ง sell เออโทษทีครับฝั่ง buy นะครับ เอาไปใส่ใน no trade nearby ฝั่ง buy นะครับ และแน่นอนครับเมื่อระยะ grid มันได้ สิบ pip แล้วนะครับ เราก็ยังไม่เปิดไม้แก้ทันทีนะครับ เราจะรอจนกระทั่งมันเกิดอะไรครับ bullish engulfing เกิดขึ้นนะครับ ไอ ดี สอง เป็นแท่งเทียนขาลง ไอ ดี หนึ่ง เป็นแท่งเทียนขาขึ้น และราคาปัจจุบันยืนอยู่เหนือราคาเปิด ไอ ดี สอง ได้ สาม บล็อกเนี่ยมันเป็นการสร้าง bullish engulfing เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อเกิด bullish engulfing เราก็จะเปิดไม้แก้ขนาด lot บี เอส ซึ่ง lot บี เอส เนี่ยจะเป็นการเปิดไม้ที่มีการเพิ่มขนาดทุกไม้นะครับ อ้างอิงกับ lot plus เห็นไหมครับ ไม้ที่หนึ่ง lot บี เอส คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหก ใช่ไหมครับ ไม้ที่ สอง ก็ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ไม้ที่ สาม ก็ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ไม้ที่ สี่ ก็ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ตามลำดับนั่นเองนะครับ ฝั่ง sell เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเปิดไม้แรกเป็นไม้ sell นะครับ if trade sell ทำงานใช่ไหมครับ แล้วก็จะมาเช็คจำนวนการเปิดไม้ sell ว่าตอนนี้น้อยกว่า ยี่สิบ ไม้อยู่ไหมนะครับ ถ้ายังน้อยกว่า ยี่สิบ ไม้ การแก้ไม้ก็จะดำเนินต่อไป For each trade ส่งข้อมูลการเปิดไม้ sell ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูลนะ ให้ formula โทษทีครับ ให้ block condition condition ตรวจเช็คว่าราคาปัจจุบันสูงกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหมนะครับ ถ้าสูงกว่าก็จะทำการแก้ไม้ใช่ไหมครับ โดยการสร้างระยะ grid สิบ pip ขึ้นมา โดยการใช้บล็อก formula สร้าง grid distance คูณสอง เอาไปใส่ใน no trade nearby ฝั่ง sell นะครับ filter by type เลือก sell นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อระยะ grid ได้ สิบ pip เรายังไม่เปิดไม้แก้นะ เราจะรอให้เกิด เขาเรียกว่าอะไรครับ bearish engulfing เกิดขึ้น ก็คือแท่งเทียน ไอ ดี สอง เป็นขาขึ้น ไอ ดี หนึ่ง เป็นขาลง เห็นไหมครับ และราคาปัจจุบันจะต้องอยู่ต่ำกว่าราคาเปิดของ ไอ ดี สอง นะครับ นี่ก็คือ pattern bearish engulfing นั่นเองนะครับ และเราก็จะเปิดไม้แก้นะครับ คือไม้ sell เนี่ยด้วยขนาด lot บี เอส lot บี เอส ก็จะมีการเพิ่มขนาดของ lot size นะครับ อ้างอิงกับการตัวแปร lot plus นั่นเองนะครับ และแน่นอนครับ เปิดไม้แก้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องไปปิดการทำงานของโหมด Follow Trend นะครับ และแสดงสถานะ reverse trend ว่าตอนนี้การเปิดไม้เป็นการเปิดไม้ในโหมด reverse trend นะ ก็เปลี่ยนจาก off เป็น on นั่นเองนะครับ และในการแก้ไม้เราไม่ได้ใช้บล็อก trailing stop ใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้อะไรครับ turn off block เนี่ยนะครับ ไปลบอ่าไปปิดการทำงานของบล็อกหมายเลข เจ็ดสิบสาม ซึ่งบล็อกหมายเลข เจ็ดสิบสาม ก็คือ trailing stop นั่นเองนะครับ เมื่อจำนวนการเปิดไม้นะครับมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สอง ไม้ โดยการใช้บล็อก check trade count เป็นตัวตรวจเช็คนะครับ เราก็จะมาเช็คผลกำไรนะครับ ถ้ามีค่ามากกว่าในรูปแบบของ pip total sum นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราใช้ close pip เท่ากับ แปด นะ ถ้ามีค่ามากกว่า แปด pip ในรูปแบบของ pip total sum เราก็จะปิดการทำงานนะครับ ปิด order buy ปิด order sell นะครับ โดยการใช้ close trade block นั่นเองนะครับ และหลังจากปิด order ไปแล้วนะครับ เราก็จะไปทำการเปิดการใช้งาน trailing stop นะครับ อย่าลืมเปิดนะครับ และก็กลับไปเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะ มาดูการเก็บค่าตัวแปรนะครับ ในการเก็บค่าตัวแปรเนี่ย ผมจะใช้บล็อกพิเศษเพิ่มขึ้นมา หนึ่งบล็อกก็คือบล็อก condition นะครับ ภายใต้เงื่อนไขนะครับ back testing ที่เป็น boolean เนี่ยเท่ากับ ศูนย์ back testing ค่าเริ่มต้นคือ false false เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ถ้าไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรระบบก็จะทำงานปกตินะครับ เก็บข้อมูลจาก bucket of trade ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell ในรูปแบบของตะกร้า ไอ ดี สีเทาใช่ไหมครับ นำไปนะครับเอา modify variable มาเชื่อมต่อนะครับ ดึงข้อมูลจากตะกร้า ไอ ดี สีเทา เก็บข้อมูลในรูปแบบของผลกำไรไว้ในตัวแปร profit profit ก็จะเก็บผลกำไรของฝั่ง buy และฝั่ง sell รวมกันนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ผมดึงข้อมูลจาก bucket of close trade นะครับ เพื่อจะเก็บข้อมูลที่ปิดไปแล้วทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell โดยการสร้างเป็นตะกร้า ไอ ดี สีส้มเห็นไหมครับนำ modify variable ขึ้นมานะครับ ดึงข้อมูลจากตะกร้า ไอ ดี สีส้มนะครับ ข้อมูลก็คือ lot size ใช่ไหมครับ เก็บไว้ในตัวแปร close lot close lot ก็จะเก็บข้อมูลที่ปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับ ว่าปิดไปกี่ล็อตแล้วนั่นเองนะครับ แสดงผลบนชาร์ต และการแสดงผลบนชาร์ตเนี่ยผมก็จะใช้บล็อก condition นะครับนำบล็อก back testing นะครับที่มีการตั้งค่า back testing เท่ากับศูนย์นะครับมาควบคุมนะครับการแสดงผลบนชาร์ตด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงค่า back testing นะครับเปลี่ยนจาก false เป็น true นะครับมันก็จะทำงานปกตินะครับ ก็จะแสดงผลบนชาร์ตปกตินั่นเองนะครับ การแสดงผลบนชาร์ตต้องการแสดงอะไรบ้างนะครับ E A name อยู่มุมบนขวามือนะครับ balance จาก account balance equity จาก account equity ทศนิยม สอง ตำแหน่งเห็นไหมครับ two decimal place ผลกำไรจากการเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell นะครับ จากตัวแปร profit นะครับ ในที่นี้ผมแสดงวิธีการใช้งานคำสั่งนะครับ text code input ใช้คำสั่ง normalize double ให้ผู้เรียนดูนะครับ และแสดงสถานะ follow trend reverse trend นะครับว่า on หรือ off นะครับ ถ้า on แสดงว่าการเปิดไม้นั้นเปิดไม้ในการทำงานของโหมด follow trend นั่นเองนะครับ และแสดงสถานะอะไรครับ แสดงจำนวนของการปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับ ว่าปิดไปแล้วกี่ล็อตนะครับ โดยดึงมาจากตัวแปร close lot ที่เราเอามาจากอะไรครับ bucket of close trade นั่นเองนะครับ และแน่นอนครับหลังจากเราทำการปิดออเดอร์ไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาทำการรีเซ็ตตัวแปรนะครับ ง่ายที่สุดนะครับ เราก็จะมารีเซ็ตในหน้า on trade โดยการใช้บล็อก trade close นะครับ เมื่อมีการปิด order buy ปิด order sell เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะใช้ modify variable เนี่ยมาทำการรีเซ็ตค่าตัวแปรให้กลับมาเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ lot B S เป็น ศูนย์ profit เป็น ศูนย์ mode follow trend mode reverse trend เป็น ศูนย์ เห็นไหมครับ และสถานะ follow trend reverse trend ให้กับสถานะเป็น off เห็นไหมครับ หลังจากมีการปิดออเดอร์ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไม้หรือการกินกำไรต่อเนื่องในโหมด follow trend ปิดออเดอร์ไปแล้วก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับ และเดี๋ยวเราจะ export ไฟล์ออกไปและทำการ backtest ดูนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูผลการทดสอบ โดยการใช้โมเดล Everything นะครับในการทดสอบเลยนะครับจำนวนการออกไม้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จาก ห้าร้อย ไปเป็น แปดร้อย ออเดอร์นะครับ ในขณะเดียวกันตัว แมค ดี ดี เนี่ยก็ยังคงเท่าเดิมนะครับ ผู้เรียนนะครับ เมื่อได้ อี เอ ตัวนี้ไปแล้วนะครับ สามารถนำไปทดสอบและไปปรับปรุงไปแก้ไขได้นะครับ และมีคำถามสงสัยตรงไหนก็ส่งคำถามมาสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ และใครที่สนใจจะลงเรียนคอร์ส อี เอ ออนไลน์กับผมก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ มีอยู่ สอง ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกของ จี โอ เอฟ เอ็กซ์ หรือว่าจะเป็นสมาชิกของ YouTube Channel นะครับ ก็แจ้งผมมาได้ทั้ง สอง ช่องทาง ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ